ม่วนหลาย
เฮ็ดหยังสองนาที
ไฟมันบ่แจ้งเนาะ สัญญาณไปแล้ว หือ คิมมันเล่นยังไง เปิดหน่อยมันเล่นยังไง
โอ้ยที่เจนเดี๋ยวนะที่เจนเดี๋ยวนะที่เจนเดี๋ยวนะจ้าจ้าคุณค่ะเจนเดี๋ยวนะเอ้า ก็จงปวดดอกมันไงจื้อกะจื้อกะกะจิงกะกะจิงกะ
เอาเอาเอา
กะจิงกะ
น้องครับ มา มา <laughs> เอาปืนยิงปูบ่ลูกบ่
เหลื่อมตาเหลื่อมตา
มันมันเหลื่อมตาบ่ลูกบ่ว้าเอาไปใส่ เอาไว้ข้างใน แน่ ถึงแม่แล้ว น้อง น้องมันจะล่มลูก
โอ้ยโอ้ยเห็นผมมาที่ยังบ้านนะหายยังยังหายยัง
นั่นไปเล่นพี่ ไปเล่นพี่เป็ดไหม ไปเล่นเป็ดกลับกลับไว้ลูกไว้ พ่อเบียร์ พ่อเบียร์ พ่อเบียร์
นั่งลงดีๆมันจะตกอย่าเฮ็ด
เบียร์
ไอ้ดีๆได้ป่ะเนี่ย
ลงมา ลงมา พ่อจะเปี้ยน้องให้นะ น้องไปปล่อยยืนปล่อยมือให้อย่างลูก
นั่งลงดีๆ
คิม คิม แล้วมันจะพลาดตกได้ลูก น่ะ โน่นน้องคิมไปเล่นเป็ดไป ไปเล่นเป็ดก็ปืนน้องมันไป น่า <laughs> เบียร์ เอาปืนยิงพ่อ พ่อให้ ไม่ได้ no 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 no
มานี่ข่อยว่าข่อยบ่ให้เจ้าใส่เสื้อแม่นข่อยเลย
no no no
ไปเปลี่ยนเสื้อแม่นเลยร่างไปเปลี่ยนเสื้อแม่นเลย เสียแม่มีไฟไปเก็บไว้ใส่ถุงไว้คือเก่าเอาไปคืนเขา
นี่ นั่น
ไม่ให้ว่าบ่รู้เรื่อง
ฮะ
ไปเอง
ไปล่ะไปเล่นเป็ดไปลูกไป
ไปแล้วเก็บเสียแม่เลย
นู่นนู่นนู่นโอ้ยไอ้เป็ดไอ้เป็ดเว้าหยังน้อ อย่าไปเฮ็ดพ่อติล่ะ
เอาเสียแม่ไปไว้
พูดนะไปยิงแจ้พูดนะไปยิงแก่ไปยิงแก่แก่อยู่ไสลูก
โอ้ย
เอาไปยิงแก่ไว้
เอาเสียแม่ไปไว้เรื่องใส่ถุงไปคืนทางเขาเรื่อง
เรื่อง
เอาเสียแม่ไปคืนทางเขาแม่น เอาเสียแม่ไปคืนเลย
พูนไปเอาเป็ดไปใส่ใส่พี่แม่นเฮาไปเอาพี่แม่นเฮามาเล่นไปลูกไป ไปไว้คนเก่งไว้ คิมคนเก่งไปลูกไป
เอาเสียแม่ไปคืนทางเขาเรื่อง
โอ้ไผล่ะนั่งอยู่หั่นฮะ อย่าเอามือจกปากลูก
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเสียแม่ไปคืนทาง เอาให้ใส่เลย ไม่ว่าบอกบ่รู้เรื่อง
นี่
ไปจกปากทำไม
เอามือออกแม่
เอานี่
มือออก เอามือออก
เอา คิมเอาเป็ดให้ปู่เบิ่งเลยนี่เอา
นั่นคือให้น้องคือให้น้อง เรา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 หนักตรงนี้เราหนักได้หน่อยเราหนักได้เราหนัก มันเราหนัก มันไม่เราหนักไม่เราหนักมา น่ะนี่เยอะมันหักไปหักน้อง หักน้องวะ
อืม
ชิมหักน้องวะ นี่นี่นี่
อะลองอ่ะ อันนี้เล่นพี่ไหม เอาคนเก่งเอาพี่แม่นไปเล่นไป อย่าไปนั่งเป็ดติล่ะลูกโอ้ย เป็ดตายละบ้านนี้
นั่งเป็นเกียบมันตอนนั้นมันเกียบตอนนั้นเป็นมีเหยียบมันอีกบ่โอ้ย
ดื้อนะลูก
โอ้ยมันชี้น้องเลย
นั่นนั่น
น้องเคยว่านี่
คิมคิมคิม
นั่นซักเลยน้อง
คิมมาเบิ่งจากของไว้ คิมมาเบิ่งจากของไว้
ชิมไม่ชิม ไม่ชิม
นี่
ไม่ชิม
นี่เลยคิมนี่เลยคิมนี่เลยลูกอ้า
ไม่ไม่ชิม
สวัสดีคร
อา
ับ ใครชื่อน้องฮาคิมอายกมือขึ้นอายกมือขึ้นหน่อย
อาอา อา
ยกมือขึ้นหน่อย ใครชื่อฮาคิม
เด็ก
อ่าไว้เขาบริตัวแพงปะนัน
อืม อืม ยี่ ปั๊มปั๊ม
ดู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 อ่า
อา อา อา
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย
ไอ
ไหนผมไหนผมคิมอยู่ไหน
ไป
ไหนผม
ผม
ผม ไหนหู
มุ
หูเอ ไหนจมูกอยู่ไหนหมูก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  ตาน้องอยู่ไหน ตา
บ่ต้องเปิดมันเปิดมันมาปิดไว้มันปีนบ่ได้ไปบ่ได้ปีนขาอย่างเงี้ย
ปากอยู่ไหนปาก ปา ก ไหนคอ คอ ไหนแขน
เพื่อนมาเปิดกัน
แข นไหนขาอยู่ไหนขา
เขียน
ขาน้องเออขาน้อง น้องสองปีครับ น้องอายุสองปีครับ ตบมือครั้งหนึ่งทำไง จุ๊บจุ๊บทำไง จุ๊บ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 เอ้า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 ไหนตา
จูบ อ๋อ
ไหนหมูกน้อง ไหนหมูกน้อง หมูกน้อง ผมน้องอยู่ไหน ไหนหู
นั่นมันคือแสนบอกอยู่
อู
หู
เจ็บ
ไหนเสื้อน้องไหนเสื้อ เสื้ออยู่ไหนครับ เอ้ยเก่งจังเลย เก่งยังไงครับตบมือตบมือยังไงครับ เก่งเย้เก่งจังเล
เยี่ยม
ยเยี่ยมเลย
ปาก
ปาก ตา
แก
หมูก หู
เกมครับ
เก่งเนาะ
เกมครับ
จะ
แก
จะเออเออดื้อไหม
ชิม
ดื้อไหม น้องดื้อไหม
อืม
ดื้อไหม
ไอ
ดื้อไหมครับ
หู
หู อ้าว ตา
ตา
อ่า ปาก ปะ
บอ
ปากอยู่ไหนปาก
มู
หมูก อะไรอีกครับ
มู
อะไรอีก
ทิ
หู
หู
คิ้วอยู่ไหน รู้จักคิ้วไหม ไหน คิ้ว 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 นี่ คิ้ว
ยู
คิ้ว แก้มน้องอยู่ไหนแก้ม แก้มหอมหอมอยู่ไหนแก้ม นี่ แก้มหอมหอมนี่ แก้มหอมหอม แก้มหอมหอม จะ
อี
อ้าวลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น เร็ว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 มา present ใหม่ไหนของเล่นคิม ไหนของเล่นคิม เอามาอวดชิ ไม่เอาตัวเลขลง เอาลงไว้ น้องคิมครับ เปื้อนลูก เปื้อน เปื้อน เอามา เอามาเก็บ เอามาเก็บ ไม่โยนของ โน โน ไม่ขึ้นนะ โน แต่แม่ไปไม่ทัน นั่งลง ไม่ ไม่ยืน จับ จับครับ มันจะตกครับ นั่งลงดีๆครับ
เอา
ไม่ครับ ลงดีๆครับลูก
มุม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 เป็นเป็นเป็น
น้อง ลงดีๆครับ ลงดีๆครับไผ่ละผ้าลงแนวนี้ลูก เดี๋ยวแม่จะยกสไลเดอร์ออกนะ แม่เอื้องยกออกนะ
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
ไม่เล่นรถเหรอ เอานี่เบิ้งรถนี่ เอา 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 เอา
บอกก็คือ
เอาเอา นี่นี่นี่ น้องจะดูอะไร เอาน้องดูตัวเองสิ น้องจะทำอะไรนะ น้องไม่ดูสับครับ วาดรูปดีกว่ามาไม่ขอไม่ขอเนาะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู ไหนปากกาวาดรูปน้องอยู่ไหน เอาพี่สาวน้อง ไหนกระดานวาดภาพน้องอยู่ไหนลูก อุ้ย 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 ใครสิใครดูน้องในโทรศัพท์อ่ะ โน่นโน่นใครดูในโทรศัพท์นู่น ยิ้มหล่อๆหน่อย เออ ยิ้มหล่อๆหน่อย แม่ยิ้มหล่อๆไม่เปิดเพลงนะลูก เอาเอามาไหวซะเนี่ยเอามาไหวไหม ไม่เปิดไม่เปิดครับ แม่เอาเป็ดน้องไว้นะ ไปเอาสติกเกอร์มาเล่นไปเล่นเอาพี่ปามาเล่นดีกว่า เอาน้องต่อรถไฟดีกว่าต่อรถไฟให้หน่อยสิ ต่อรถไฟให้หน่อย ต่อรถไฟดีกว่าน้องคิมไม่ไม่ดูโทรศัพท์ครับ ไม่ดูนะลูกเนาะ ต่อรถไฟดีกว่าครับ
นั่นดีแล้ว กินข้าวกินน้ำหรือยัง
มามาไม่ไม่ขอโทรศัพท์ครับต่อตัวเลขให้ปู่ดูหน่อย ปู่รู้ไหมน้องคิมมีรถไฟตัวเลขด้วยนะ
กินข้าวเสร็จกินน้ำหรือยัง
อ่ะ
นะ
น้องคิมมีรถไฟตัวเลขด้วยนะ
แต่ยังไม่กินน้ำเลยใช่ไหม
อืม
ไหนต่อให้ปู่ดูหน่อยครับต่อยังไง
เอา
ฮะ
เอา
เอา อืม ต่อรถไฟตัวเลขยังไงครับ <laughs> เอาต่อชี้ต่อชี้ ดูนะดูนะน้องจะเล่นรถไฟนะครับ น้องจะเล่นรถไฟนะเนี่ย นะลูกเนาะ
บูเอา
เอา ต่อยังไง ทำเป็นไหม อืมเอามาต่อตรงนี้ ทำเป็นไหม ต่อรถไฟเป็นไหม อืม
เอา
เอา
อืม
อือ
งานที่แจงเคยป่ะ
เอาให้คู่กันนะ เอาเปลี่ยนอันที่ลูก
เขา
เปลี่ยนอันโอ้เก่ง
เป็นมือตาม
เก่งเนาะ ทำยาวๆ ทำยาวๆอืม
ไอ้ยังไอ้ยังเอา เอา
เออ
น้องต่อรถไฟครับ น้องต่อรถไฟ
บูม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 
ปูนปูนปูนป
บู
เก่งอยูู่เก่งอยู่เก่ง
น
ม
อยู่ เก่งจะมากกว่านี้
เอา
เอา พี่คิมบอกหน่อย บล็อกบล็อกร้องยังไงบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกร้องยังไง ฮะ นกเขา นกเขา นกเขาห้องจังไงลูก
กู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 
ฮะ กุ๊กกูกุ๊กกลู
ดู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 
เออแมว
แล้ว
แมว ไก่
เออเออเออ
ฮะ เอิกเอิกเอิก
เอ
เออ
เอเอเอ
กบ
นะ
กบ
กบร้องไง
อบ
อบอบ
เอ
เขียด
คือห้องเลย
เอ
แอบแอบ
คือ
เอเอ
ห้องเลย
เอองู งูมันร้องไหม
บัว
งูงู
คือห้องเลย อืออ
เออ มอละลูกมอมอ
อืออ
มั
อื
ว
อ
อือห้องไหนอือ อืออ
อึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
อืออ
อิงอังอิงอัง
อื
เพื่อนจะ
อิง
ม
มา
มืออ่านก็ขึ้น
เอา
เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊าย
อ่าน
เอา
บายอ่ะบ๊ายบายกันเร็วๆเร็วบ๊ายบายกันนะแม่บ๊ายบายน้องคิมไปแล้วนะ
มา
ได้ได้
ครับอ่ะบ๊ายบายจุ๊บ
อืม
สบายเลย
มาจุ๊
เอาจุ๊บไปแล้ว
บ
มาเร็ว
เร็วเร็วเร็วที่จุ๊บไปเร็วจุ๊บไปแล้ว
อืออ
ดู
ที่จุ๊บไปแล้ว
อิงอัง
นี่เออ
อิง อัง